มีความสุขทุกครั้งที่ออกมาทุ่งนา มื้อนี้ก็ออกมาทุ่งนาอีกแล้วจ้า มาปล่อยเป็ดเลี้ยงอีกแล้วมื้อนี้ เออ เละเปิดคอกออกมาเพิ่นก็แล่นปิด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 เลยแหละเนาะ เออ เราก็มีความสุขทุกครั้งที่ออกมาทุ่งนา เพราะว่าทุ่งนาเฮาอากาศเย็นสดชื่นเนาะจ้ะ เออ ต้นไม้ต้นไหลก็หลายนะ บรรยากาศก็ดี ถึงว่าเถียงนาสิห่างแหน่จักหน่อย แต่ว่าอากาศก็สดชื่นคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ อืม มื้อนี้เดี๋ยวสิพาย่างลงทุ่งเด้อ ไปเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำอยู่ทุ่งนาเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ใกล้แล้ว เริ่มจะเหลืองแล้วข้าวทางนาเฮานี่ อืม คอยย่างลงไปเดี๋ยวส่องเบิ่งกอไผ่จักหน่อยกันนะ โอ้ย มี มีหน่อไม้เกิดอยู่ตัวนี้ โอ้ย ลืมมาสับตัวนี้เนาะ เออ หน่อไม้ก็หลายพี่น้อง บ่อึดบ่อยากหน่อไม้ เออ ยามบ่อึดเฮาก็บ่อยากเนาะ ยามมันอึดเฮาก็อยากคือว่าล่ะเนาะ เออ เดี๋ยวก็ลงทุ่งลงท่าไป เฮาย่างลงไป อืม มื้อนี้อากาศดี ฝนบ่ตกเด้อมื้อนี้ แต่ว่าบางมื้อยามมื้อแลงจั่งซี้เนาะ มันก็สิค่อยย้อยย้อยมานิดๆหน่อยๆ เออ ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าก็ยากแต่ว่าผู้ใดเกี่ยวข้าวดอเนาะ เออ ถ้าเกี่ยวข้าวดอ มันก็สิห่ำแหน่จักหน่อยเนาะ เออ ช่วงนี้ก็ชมบรรยากาศไร่อ้อยไปก่อนนี่ ไร่อ้อยได้สอไว้แล้ว อืม กำพร้อมที่สิตัดแล้ว ฮอดประมาณเดือนสิบเอ็ดสิบสองเนาะ เพิ่นก็สิเริ่มตัดอ้อย อ้อยก็อ้อยเจ้าของดอกจ้าพี่น้อง อ้อยเจ้าของปลูกเอง ทำเอง เออ เดี๋ยวเป็นพุ่นน่ะ เลี้ยวไปลงไปกลางทุ่งพี่น้อง กำลังเหลืองแล้วเด้ ข้าว กำลังเหลืองแล้ว เพราะว่า โอ้ย มื้อนี้แดดแหม งามคัก บรรยากาศในมื้อแลงพี่น้องเอ้ย นำทุ่งไร่ทุ่งนา ดีดี เออ ผู้ใดบ่เคยได้ชมบรรยากาศนำบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ มาเบิ่ง มาเบิ่งพู้นน่ะ ฮวงข้าวพี่น้อง เป็นฮวงบักอย่างงามหนึ่งเนาะ อืม ฮวงข้าวกำลังสิเหลืองแล้ว อืม กำลังเหลือง ถ้าแม่นพอส่ำหนึ่งมันก็เกี่ยวได้เด้พี่น้องนี่ แต่ว่าช่วงนี้น้ำเนาะ ปัญหาก็คือน้ำยังบ่ทันได้ขาดจากไร่นา น้ำมันก็ยังหลายอยู่ เบิ่งเด้อสิพาย่างเบิ่งเด้อ นี่ไร่นี่มันเป็นข้าวกอขอนะ เป็นข้าวกอขอ ข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวกอขอ บ่ทันพอเกี่ยวดอกไร่นี่ แต่ว่าไร่ลุ่มนี่ใกล้แล้วนี่ เหลือง ไร่นี่มันเป็นข้าว ข้าวเตี้ยเนาะ ข้าวเตี้ย เป็นหยังคือปลูกข้าวเตี้ยเนาะพี่น้อง เออ บางคนก็สิว่า โอ้ย อยู่กลางทุ่งกลางน้ำปานนี้ก็ยังปลูกข้าวเตี้ย ปลูกข้าวเตี้ยไว้ เพราะว่ามันจั่งบ่ล้มพี่น้อง ถ้าปลูกข้าวกอขอนี่บ่ กลางทุ่งแบบนี้บ่ ส่ำนี้ปูลาดฟาดแล้วพี่น้อง ปูบัดยามเกี่ยวบัด โอ้ย พุ่นน่ะได้ไปตักเอาอยู่น้ำนี่ เบิ่งน้ำยังบ่ทันขาดอยู่ เออ เพราะว่ามันเป็นน้ำฮ่องเนาะ หม้องน้ำไหลผ่านเนาะหม้องนี้เนาะหม้องน้ำไหลผ่าน น้ำมาแต่ไกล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 ก็ต้องมาผ่านหม้องนี้ซะก่อนพุ่นน่ะเบิ่งในปีนี้น้ำมาหลายพี่น้อง คันแท่ข่อยขาด เออ ขนาดว่ามีปล่องระบายอยู่มันก็ยังขาดอยู่ เออพุ่นน่ะ เบิ่งข้าวกำลังใบใบมันสิขอบขึ้นเนาะสีเหลืองอุ้ยหุยเออ นี่ช่วงนี้ส่ำนี้ก็เริ่มเก็บเกี่ยวได้อยู่พี่น้องนี่ส่ำนี้ก็เก็บเกี่ยวได้ ปัญหาก็คือว่าก็ต้องรอหมู่เพิ่นเกี่ยวก่อนเจ้าของอยู่กลางทุ่งให้เพิ่นเกี่ยวซะก่อนรถจั่งสิมาหาเราได้เนาะเออเพราะว่าเราอยู่กลางกลางหมู่จักหน่อยเบิ่งแหน่พู้นน่ะต้อนก็ยังมีน้ำอยู่เดะพี่น้องแต่ว่าหน้าต้อนน้ำบ่ไหลปลาก็ได้กินอยู่ช่วงน้ำไหลได้กินแต่ยามกลางวันดอกกลางคืนก็จักผู้ใดบุมาลักเอาเออเบิ่งแหน่พู้นน่ะฮวงข้าวพี่น้องเบิ่งแหน่นี่กำลังงามเหมาได้เดะส่ำนี้พี่น้องสมัยแต่กี้เนาะเพิ่นก็เหมาข้าวเนาะเอามาเอาข้าวจั่งซี้ล่ะไปเหมาเนาะไปคั่วเออขั้นแรกอะเอามาตัดเอามาเลือกเอาว่าสิเอาขนาดส่ำใดเนาะก็ส่ำนี้ก็สิพอดีเหมาแล้วพี่